สวัสดีครับผู้รักชาติทุกท่านครับเพียงเดือนละสองร้อยบาทในการสมัครเป็นสมาชิกไทยมูฟ Exclusive Member ไม่ใช่เป็นการบริจาคครับแต่คือการร่วมกันก้าวเดินไปด้วยกันในการรักษาประเทศชาติของเรา
สู้แบบคนจริงไม่ยอมให้ย่ำยีสถาบันเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จัดให้แจ้งเอาผิดม หนึ่งหนึ่งสอง แอดมินเพจสามกีบตัดต่อภาพตนเองนำไปบิดเบือนหมิ่นเบื้องสูง เรียกได้ว่างานนี้ก็เคยเกิดเป็นประเด็นใหญ่มาแล้วในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหลังจากต้นสังกัดวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โดยผู้จัดการวงเข้าร้องทุกข์ที่ปอท.และนำนักร้องในสังกัดที่ได้รับผลกระทบในเรื่องถูกนำภาพไปตัดต่อและเอาภาพไปโพสต์ในทางไม่เหมาะสมอย่างเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาเข้าแจ้งความเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เนื่องจากเฌอปรางถูกผู้ไม่หวังดีละเมิดนำภาพไปใช้ตัดต่อหมิ่นประมาทนับว่าไม่สมควรอย่างยิ่งซึ่งมีการโยงไปพาดพิงหมิ่นสถาบันโดยครั้งนั้นนางสาวเฌอปรางอารีกุลหรือเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กัปตันวงมีความประสงค์ที่จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการปิดกั้นบัญชีแฟนเพจบน Facebook ตัดต่อภาพตนเองที่มีการกระทำหมิ่นเบื้องสูงไปจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์มีความไม่สบายใจจึงรุดแจ้งความเพื่อยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆต่อพนักงานสอบสวนปอท.และท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้ในโลกออนไลน์เองก็ได้มีการเผยแพร่หมายศาลที่นางสาวเฌอปรางอารีกุลหรือเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เป็นผู้ร้องยื่นฟ้องกับเพจ Facebook ที่นำชื่อของเธอไปตั้งและใช้คำไม่เหมาะสมโดยในเพจนี้มีการใช้ข้อความถ้อยคำหยาบคายโจมตีพาดพิงสถาบันและยังทำการตัดต่อภาพเฌอปรางหลายรูปที่ไม่เหมาะสมทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้เฌอปรางนั้นเสียหายและยังเป็นการหมิ่นเกียรติสร้างความเสื่อมเสียแก่สถาบันเฌอปรางจึงยื่นฟ้องตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อเอาผิดกับแอดมินขณะที่แอดมินเพจได้เคลื่อนไหวไม่กลัวหมายศาลระบุว่าขอบคุณนะที่กล้าแจ้งความฉันขอบคุณนางไอดอลสลิมเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะที่กล้าแจ้งความม หนึ่งหนึ่งสอง กับฉันแต่เผอิญว่าตามหาที่อยู่ฉันไม่ได้เพราะ Facebook ไม่นำพาเลยต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลขอปิดเพจแทนแถมส่งหมายนัดไต่สวนเข้ามาในเพจอีก ขายขำแล้วหนึ่ง ถ้าเพจโดนปิดจริง ฝากไพร่ฟ้าติดตามด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับ ก็ได้มีคอมเมนต์เข้าไปสอบถามที่เพจดังกล่าวมากมายว่าทำแบบนี้ไม่เหมาะสม เห็นมาหลายรายแล้ว พอเจ้าหน้าที่เอาจริงก็กลัวหัวหด แล้วเป็นอะไรต้องเอารูปเขามาตัดต่อทำแบบนี้ สมควรที่จะต้องโดนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สักที และยังสะท้อนให้เห็นว่าพวกสามกีบไม่มีทางสู้แบบปัญญาชนถึงใช้วิธีแบบนี้